มันมาอีกแล้ว มันก็อวกตามเคย ฟังแล้วก็เคย ชื่อมันชื่อเตย เฮือนเกลือนะครับ อ้าว สวัสดีทักทายเพื่อนๆ แหมรอบนะครับ วันนี้เราขึ้นสองรอบด้วยกันนะครับ สำหรับยามเย็นยามแลงจะอี้นะครับ ยามบ้านอ้ายโจ๊กเปิ้นฮ้องว่า ยามตะวันกาบแก้วนะครับเพื่อนๆ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AJN กับโจ๊กนะครับผม แล้วก็ช่องโจ๊กโจ๊กตวยนะครับผม เฮาทำกั๋นอยู่สองช่องคู่ขนานกั๋นนะครับ แล้วก็ตะกี้เฮาได้ทำเมนูเมืองๆ ไปแล้วนะครับ จื้อเมนูว่าตับ บ่ใจ้ตับก่ะ ผักกาดจอนะครับ หรือว่าจอผักกาดนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ อยู่ตรงเบื้องหลังหรือ behind the scene ของเฮาตี้นี่นะครับผม อ่ะ และเมนูในวันนี้นะครับ ไหนๆ ก็หลั่นอู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮาก็จะนำเสนอเมนูอีสานเทียบแท้นะครับ บ่ใจ้แท้จริงๆ นะครับ เทียบแท้ เพราะว่ารสมือเฮานี่อาจจะสู้กับเจ้าของต้นตำรับเปิ้นบ่ได้นะครับผม เมนูตี้นี่เปิ้นบอกว่าเมนูจื้อเหมือนขนมหวานนะฮะ แต่ว่ารสชาติมันเผ็ดและมันแซ่บนะครับผม เดี๋ยวขอตั๋วกำนะครับ ปล้นไปดูหลังบ้านกันนะครับ นะครับผม เมนูตี้เฮาอู้เถิงนะครับผม ก็คือเมนูตับหวานนะครับ จื้อมันบอกว่าตับแล้วก็หวานนะฮะ แต่ความเป๋นจริงแล้ว มันบ่ใจ้ของหวาน บ่ใจ้ขนมหวานนะครับ กำว่าตับหวานเนี่ย เปรียบเสมือนกับการทำนะฮะ แบบสดๆ นะครับ ทำแบบเร็วๆ นะครับ แล้วตับตี้ลวก ตับตี้เอามาทำเป๋นวัตถุดิบเนี่ย ก็จะบ่ลวกเมิน กิ๋นแล้วไปนะครับผม ก็จะฮู้สึกว่ามันมีความหวาน ความฉ่ำนะฮะ แล้วกำว่าหวานนะฮะ เผ็ดหวานเนี่ยนะครับผม เพื่อนๆ ทางภาคอีสานก็เปรียบประหนึ่งว่าของมันแซ่บนะครับผมเพื่อนๆ นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ มีอะหยังเป๋นส่วนผสมพ่องนี่นะครับผม ง่ายมาก อ้ายโจ๊กไปดูมาแล้วนะครับ ตี้ร้านขายอาหารอีสานข้างบ้านครับ มันมีอะหยังบ่นักหรอกครับ แต่ความนักอยู่ตี้นี่นะครับ อยู่ตี้ตับหมูนะครับ เฮามีวิธีก๋านทำหื้อตับหมูนุ่มได้จาใดนะครับผม วิธีก๋านทำหื้อตับหมูนุ่มได้นะครับผม อ้ายโจ๊กก็ทำก๋านซอยตับเป๋นชิ้นๆ แบบนี้นะครับผม เหมือนกับผีปอบหยิบนะครับผม ตัดเป๋นชิ้นๆ แบบนี้ แล้วก็เอาคลุกแป้งมันนะฮะ หรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะครับผม คลุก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 เข้าไป ใส่เกลือหน่อยๆ นะครับผม แล้วก็ใส่น้ำนะครับผม คั้น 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 คั้นนะครับผม แล้วก็แจ้น้ำไว้ 5 ถึง 10 นาทีนะฮะ หื้อแป้งได้ทำหน้าที่ดึงนะฮะ เลือดออกมาจากตัวตับ
เหมือนปอบดึง
ครับดึงเลือดออกมาจากตัวตับเพื่อที่ว่าจะได้เกิดความนุ่มเนี่ยต้องดึงเลือดออกจากตัวตับ
อ่า อืม
เพราะว่าเลือดเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะแข็ง
อื
นะครับเพื่อนๆเคยลองสังเกตก่อนว่าร้านหมูกระทะนะครับถ้าตับมันออกใสๆนะครับ
ม
ขาวๆเลยนะครับแสดงว่าเป็นล้างมาดีมากมันไล่น้ำไล่เลือดไล่ลมอย่างเรียบร้อยแล้วเวลามันลวกเนี่ยมันเด้งดึงดัง
อ่า มันดึงดึงหนึบหนึบ
แม่นนะครับผม
ถ้ามันมีเลือดอยู่มันจะแข็ง
จ้ามันจะแข็ง
มันจะกระด้าง
นะครับผมกระด้างเนี่ยนะฮะกระด้างเกิกเด็ก
นะ
อีนะครับ <laughs> กระด้างคือมันแข็งนะมันกินมันลำนะครับ
ใครขยับไปเกะ
ครับนะฮะนี่แหละอย่างที่โจ๊กว่านะครับผมก็คือว่าเอาแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้านะครับผมหรือว่าแป้งข้าวปดได้นะครับผมมาคลุกเคล้านะครับผมตัวของตับนะครับที่เราทำการซอยไว้นะครับผมใส่เกลือป่นเข้าไปเล็กน้อย
อ่า
ใส่น้ำเข้าไปคลุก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 นะครับผมเอาจนเลอะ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 ในถ้วยนี่นะครับผมแล้วก็ค่อยๆนะฮะแช่ไว้ก่อนนะครับ5-10 นาทีแล้วก็เอามาล้างนะครับเอาล้างน้ำใส่แจ๋วเลยนะครับผมเราก็จะได้ตับลักษณะแบบนี้นะฮะจะเป็นสีออกขาวๆนะครับเพื่อนๆเหมือนที่ออกสีแดงนะครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าไปหลายวันแล้วสีมันเปลี่ยนไม่ใช่นะครับเอาล้างอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวไฮไลท์ไปก่อนดีกว่านะ
อ่า อ่า สีมันจะออกซีดๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราไล่เลือดออกหมดแล้ว
จ้านะฮะมีตับและแน่นอนเลยนะครับขาดมาได้นะครับผมของแซ่บๆตาอีสานนะครับพริกป่นอันนี้แบบได้ตามคนเดียวนะครับอันนี้ซื้อมานะครับ ข้าวคั่วนะครับเพื่อนๆใจ
อันนี้ก็ไปเนี่ยคนเดียวนะ
ครับ ใจเข้าบาเล่นะครับเหมือนใช่นะ เข้านี่ก็คือว่าข้าวคั่วข้าวนึ่งเนี่ยนะฮะข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะครับผมเอามาคั่วคั่วคั่วแล้วก็ตำเป็นผงแบบนี้นะ
อ่า
แล้วก็นะครับผมใส่หอมแดงเข้าไปตัวนะครับเพื่อนหอมแดงซอยนะครับวันนี้ไอ้โจ๊กใจหอมแดง เป็นหอมเมืองนะครับแน่มันก็เลยจะเป็นแบบพิกลพิการแบบนี้นะครับ
คิวแต่คิวมากนะคะ
จ้านะฮะ
กลิ่นนี่คือสุดยอด
ปรุงรสเข้มข้นด้วยการใส่น้ำปลานะฮะใส่น้ำปลาเข้าไปนะฮะเสริมรสเปรี้ยวด้วยการใส่มะนาว
อืม
แล้วก็ตัดหวานนิดๆโดยการใส่น้ำตาล
อ่า
แล้วเราก็ใส่นะครับผมผักนะครับวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์ผักชีใบเลื่อยนะครับผมมาเป็นผักที่อยู่ในวัสดุ อาหารของเราในวันนี้นะครับ
แล้วก็
Peppermint นะ Peppermint คืออะไรนะฮะ
นะ
Peppermint ก็คือใบ โหระพาใช่ที่ไหนนะ
สาระแหน่
<laughs> สาระแน่นะครับนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลงครัวกันเลยนะครับสวัสดีทักทายน้องตาลนะครับวันเกิดน้องอีกแล้วน้องมีหลายคนเหลือเกินนะฮะ
<laughs> น้องคนไหน
นะครับ
คะน้องตาลนะ
เอาละครับผมเดี๋ยวไอ้โจ๊กจะทำการลวกตับแล้วนะฮะนะฮะเราต้องการความร้อนนะฮะเราไม่ต้องการตับที่มีน้ำเย็นนะฮะ
อ่า
นะฮะใส่เข้าไปนะครับผมใส่น้ำเข้าไปนะฮะในปริมาณที่สามารถจะลวกตับได้นะครับไอ้โจ๊กขอตั้งไว้ก่อนเนาะนะครับ โอ้ตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะสวัสดีวันเกิดวันเกิด
ค่ะ
วันเกิดดีใจด้วย
Happy birthday to you
นะครับนะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับแม่สีนะครับ
อืม แม่สีสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่สีนะครับนะ
เอานี่มีหม้อสองใบ
ครับผม สวัสดีทักทายแม่สีนะครับสวัสดีนะครับผม มหาหงแฟมิลี่นะครับ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีกับช่องโจ๊กโจ๊กเลยนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีแฟมิลี่นี่บอกว่าเมนูนี้หนูเคยกินนะครับนะฮะ นะครับยินดีด้วยนะ หนูมาคนแรกค่ะโอเคจ้าผม
โอเคค่ะยินดีด้วยน้องการ
ถ้าเธอนั้นยังจะมาโต้แย้งอยากให้รู้ว่าใจสีเพสีเพสีเพเอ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 นะฮะ
อ่า
ฮ้องเพลงทำไมนะครับไม่อยากฟัง
เออ
รอฮ้องรอเพื่อนรอน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆนะครับแม่สีครับเสียงไอ้โจ้พี่ปอจะไปฮ้องเพลงกับลำไยไหทองคำได้ก่อนนะครับนะครับ
อ่า ท้องลุ่มเวทีก็ได้นะคะ
<laughs> เมียเอไม่ชู
เออ
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
โอ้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 
เอาอยู่ตั้งแต่9 ปี ลูก7 คนจะดีนี่นะครับอ๋อนะเอาเพลงของอันคุณอาชัยเมืองสิงห์มาผู้ยี่ผู้ยำต้องขอกราบอภัยในตอนนี้นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
รอน้ำเดือดสกรรมนะครับแม่สีครับเนาะเพราะว่าเมนูตับเนี่ยจะต้องรอให้น้ำเดือดถ้าน้ำนิ่งสนิทนะครับผมเหมือนกับน้ำที่อยู่ในบึงนะฮะ
อืม
มันจะทำให้ตัวของนี้ขาวนะฮะ
ค่ะ เป็นเจ๊ข่าวไปเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับผมระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะฮะเราเกาะนี่นะฮะยิบเกลือป่นเข้าใส่ไปหน่อยนะครับผมนี่นะครับแบบนี้นะครับสวัสดีครับไอวินัยคร
สวัสัดีค่ะ
บนะครับ นะครับ ชัยผู้เดเต้นแด
โอ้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 
ง ซื้อไม่ซื้อไม่ไก่เลี้ยงไม่ใช่ไก่บ้านนะครับนะ ฮ้องไปเรื่อยก่อนนะครับฮ้องเพื่อรอเพื่อนนะครับอันนี้ไหเงิน <laughs> บารมีมาถึงเป็นไหทองคำได้ตึกไหเงิน
ดีกับแม่สีบอกว่าเป็นไหเงินดีแม่สีบอกว่าไหขี้เมี่ยง
แต้ว <laughs> น้ำกำลังจะเดือดนะครับเพื่อนๆนะฮะรอกันใจสักกำนะฮะเพื่อนบอกว่าเดือดแบบน้ำลวกไก่นะครับนะฮะนะครับผม ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
เอ้า
มันจะโดนไม้เสียบ
เอ้า
มันจะโดนไม้เสียบ
เอ้า
เสียบตูดซ้ายร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนางกุศลธรรมมาธรรมมาก็เชิญเทพเทวะพาน้องไก่ไปสวรรค์
โอ้
ไปอยู่ที่ดาวลูกไก
ลูกไก่
่ นะครับฮ้องเพื่อรอจังหวะนะครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะครับ
ดาวลูกไก่มาแล้ว
ครับผม ยินดีต้อนรับดาวลูกไก่น้ำเดือดแล้วนะครับนะฮะ เราก็จะเอาตับเข้าไปลวกนะครับเพื่อน
ตับตับ ตับตับ
เมนูนี้
ตับตับตับ
ย้อนแย้งกับความเป็นจริงนะครับ เปิ้นบอกว่า ตับหวานตับหวานที่ไหนได้นะครับมีตึงเห็ด ตึงส้มตึงเค็มนะครับ สวัสดีทักทายไอ้ไหนไอ้ไหนครับดริงแล้วหรือยังนะครับดริงแล้วหรือยังลุกลำปางมาที่บ้านตรงนี้เลยนะครับนี่
นี่มันแบบใจกับข้าว
มันคือกับแกล้มนะ
โอ้
ฮะอ้าวเราจะมาลวกเมินนะครับถ้าลวกเมินแล้วนะครับผมเราจะบะม่วนในการกินนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องตักออกก่อนนะ
แต่ต้องสุกนะคะ
ครับ
สุกแต่ว่าบะเมิน
นะครับสุกอยู่ที่ใดนะครับสุกอยู่ที่เบื้องหน้าเรานี้นะครับผมการกินอาหารโดยเฉพาะอาหารเครื่องในอาหารที่เกี่ยวกับสุกรนะครับผมจะต้องทำการลวกให้สุกนะถ้ามันสุกจะเป็นอย่างนะครับมันก็มาเป็นอย่างณตอนนี้มันจะไปลำบากแห่งตอนต่อไปตอนที่เป็นนอนที่โรงพยาบาลนะฮะ
แม่น มันบะสุกมันจะดิบ
มันจะดิบแล้วมันเป็นอันตรายกัน
แม่น
นะครับ โอ้โหนี่นะครับอย่างที่บอกนะครับวิธีหมักแป้งนี่แอนบอกเพื่อนๆครับ
เด้ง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 ดึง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 นะคะใส่แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้าข้าวโพดก็ได้นะคะ
นะครับ ตับตับตับเด้งตับเด้งตับเด้งตับตับ
ตับ แล้วกัน เข้าไปแล้วก็แช่น้ำไว้
แน่นะครับ
แช่น้ำไว้สัก5 นาที10 นาทีนะคะแล้วก็เอามาล้างน้ำล้างน้ำก็เอามาแช่น้ำไว้แหมกำ
น่ ว้าวนะครับ
แล้วก็เอามาล้างน้ำแหมกำ
เลิกให้ใจ หมดจดรบให้เขาจางไปนะ
ล้างให้ออก
ล้างให้ออกเดี๋ยวขอตัวหายไปจากที่นี่ก่อนนะครับเอาน้ำไปหินก่อนนะครับนะครับ
ตอนนี้ล้างตับแล้วลวกตับแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำล้างตับออกก่อนนะคะ
ระหว่างที่เรารอนะน้ำรอตับมันเย็นนะครับนะฮะนะครับพี่แอนบอกวิธีบอกไปแล้วเนาะนะครับ
บอกไปแล้วค่ะ
นะฮะ ไอ้โจ๊กก้มๆเงยๆอย่างนะครับเอาพัดลมเป่านะครับเพื่อน
วิธีทางลัดนะคะ
นี่นะครับแม่สีมาบอกเคล็ดลับของเขาแล้วนะครับพี่แอน
วิธีทางลัดก่อน ว่า
ขยำแป้งจะหายคาวครับ
นั่นไงเราทำตามวิธีแม่สีเลยนะคะ
นี่นะฮะ นี่นะครับ
เดี๋ยวเราย้ายเตาแก๊สมาทางนี้ก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือว่าจะยำที่
นะฮะ แล้วนะครับผมตับมันก็เด้งนะพี่แอนนี่นะฮะเปิดออกมานะฮะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
โอ้โห
โอ้ย เด้งแบบนี้เลยเหรอพี่โจ๊ก
หมูเด้ง
โอ้โห
หมูเด้งนะฮะ อร่อยมาก
เด้งเด้งดึงดึงดึงเด้งเด้ง
นะฮะเดี๋ยวมันยังฮ้อนอยู่นะครับมันลวกปากนิดเดียวเดี๋ยวขอพัดลมเป่าต่อนะครับไอ้วินัยพร้อมหรือยังครับไอ้วินัยเปิดขวดกันจ้านะฮะ
กรึ๊ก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 นะ
นะฮะ เทคนิคนะครับ live stream เนาะถ้ามันเป็นคลิปยาวนี่มันจะเวยกว่านี้นะครับสุกเอานะครับ
แม่นค่ะ ถ้ามันบ่เย็นนะคะผักเพิ่มที่ใส่ไปมันก็จะสลดหมด
นะฮะมันก็เย็นพอสมควรแล้วนะครับทีนี้
นะคะ
นะฮะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมานะฮะเราก็จะทำการทำตับหวานกันแล้วนะครับเพื่อนๆ
อ่าฮะ
นะครับเราเอาหม้อแห่งแกนหนึ่งนะครับมาใส่ไว้แบบนี้
บ้านเรามีหม้อหลายใบเหรอ
ถูกต้องนะฮะเราก็ซื้อมาจากคุณยงแฮปปี้แชร์นั่นแหละครับ
อืม อ๋อเขาขายหม้อไหตะไลป้าใช่ไหมอ่า
นะ ครับนี่นะครับสวัสดีลุงไอ้หน้านครนะครับผมอยู่ทาง
พ่อหน้าสวัสดีค่ะ
เข้านุกงาเลยอยู่ก็ครับเดี๋ยวขอเอาของมาชิมกับนี่กินครับ
โอ้เหมาะกับเหมาะเมืองน่านถ้าจะหนาวแล้วเนาะกินข้าวลุงงานให้จะเหมาะ
เอา วันนี้ถ้าไห่วะ ถ้าไข่หั่นต้นน่านทำช็อตเกี่ยวกับข้าวนุกงาแล้วไข่หูวิธีทำนะครับคลิปยาวกะลงตะกี้นี่ครับ
อยู่ที่ช่องไหน
ช่อง AJA กับโจนะครับทำข้าวนุกงาสูตรเดียวกับที่ป้าน่านกินวันนี้นะครับเพิ่งออกอากาศตะกี้นี่เหมือนไทยนะครับผมโอ้
โอ้ โอ้ ไปดูช็อตของพ่อน่านก่อนแล้วกลับมาดูวิธีทำแล้วเราเอาไปทำเองได้
ครับ ถูกต้องและถ้าแบบมีงานอย่างใดนะครับ
อ่า อ่า
ในคลิปปักตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆเลือกซื้องานเลยนะครับโอ
บ่ต้องไปเซาะไป้หาที่ไหนบ่ต้องขี่รถออกไปเซาะละ
ถูก ครับ เอาเพื่อนๆถามว่าคุณจะยำถึงกี่โมงลากเวลาให้ตับมันเย็นนะครับ
<laughs>
ยำ
อ่าอ่าอ่า
นะครับผมยำแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอใส่ตัวน้ำตาลนะครับผม Mega Chefs นะฮะเข้าไปนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับเพื่อนๆไอ้โจ๊กก็สามารถจะบักจะแบนให้เพื่อนๆใส่อันตะอีได้นะครับ
อ่า อันนี้ไปยืมบ้านพี่ศรีบานมาหรือเปล่า
ครับผมยืมบ้านสีบานใครที่ใจคนสุดท้ายแล้วน้ำป่าหมด
อ่า
ซื้อคืนเป็นตัวเนอร์นะครับ
อืม
แต่บ้านเรานี่ปลอดภัยแอนบ้านเราบอกให้กินเกม
อ่าอันนี้พี่ศรีบานซื้อใหม่เหรอ
นะ นะครับบ้านเราบอกให้ซื้อสิ่ง
เออ เออ
ไอ้โจ๊กใส่ไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ
อ่า
แต่ว่าไข่จะใส่นักกว่านี้ใส่น้อยกว่านี้แบบเป็นอย่างมาว่ากันนะครับเพราะ
แล้วแต่รสลิ้นไขอืม
ครับผมถูกต้องนะครับอ้าวแล้วเราก็บีบมะนาวเข้าไปนะฮะ
อืม อืม
เนี่ยมะนาวนี่จะเป็นมะนาวจากบ้านคุณโยงให้พี่แชร์นะครับผมน้ำมันจะแบบให้มีตะนักนะครับ
อืม ต้องไปเอาบ้านคุณนายแอนถึงจะนักอืม
ครับผมแม่นนะครับนะคุณโยงให้พี่แชร์ช่วงนี้เพื่อนก่ออันปลูกผักนักนะฮะเที่ยวบ้านเที่ยวจองนะครับ
อ่า อ่า
งูของมันค่อยมีละ
งูก็บ่ค่อยมีละเออ
ครับ มันมีตรงส่วนที่สะอาด
บ่มีที่สวนอย่างที่บ้าน
<laughs> เที่ยวนะครับนะครับ
เออ
ไอช่องสองคนนี้จะอู้กันนักหน่อยนะครับต้องทำใจสักหน่อยนะครับผม
แม่นค่ะเออ
นะฮะ ใส่มะนาวไปอ่ะลืมบอกไปนะครับไอ้โจ๊กใส่มะนาว2แกนเพื่อความส้มนะครับ
พี่โจ๊กยำบนนี้ไปเพื่อนๆจะได้หัน
เดี๋ยวมันจะปางกระด้างพี่แอนเย็นๆครับ
เอาปางกระด้างเออไอ้อย่างคือปางกระด้างนะคะมันจะความ
นะครับขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับ
เออบ่อนุญาต
ถ้าแบบอนุญาตจะได้กินขี้มือไอ้โจ๊กนะครับเนอะนะครับ คนนะครับ
เป็นมือพี่โจ๊ก
นะครับผมแล้วเราก็ใส่นี่นะครับ หอมแดงเข้าไปนะครับ
เป็นมือพี่โจ๊ก
ใส่หอมแดงเข้าไปนะครับปึ๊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 บแบบนี้แบบนี้นะฮะ
น้ำตาลใช่ละ
น้ำตาลเนี่ยมาใส่เตือนน้ำตาลใส่ทีหลัง
เอ อ
เฮาบอกงูว่า มันจะเปรี้ยวจะเค็มแต่ใดเพราะว่านะมะนาวบางยี่ห้อบางรุ่นบางพันธุ์มันจะมีรสหวานนิดหน่อยพี่แอน
อืม อ๋อติดหวานที่เป็นหวานเออ
ครับ นะครับทักทายนะครับ ผมไอ้บ่าวแอร์นะครับไอ้บ่าวแอร์มานะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ ไอ้บ่าวแอร์มาด้วยอายไปเลยพี่แอน
เออไอ้บอกแล้วไข่เนี่ยอีเนี่ย
เปิ้ นชำนาญครับบอกชำนาญ
พริกพอกยังมาใช่
จะใส่ที่หลัง
เออ
<laughs> นะครับ
โอ้เป็นตะกุ๊กกุ๊กมากๆเลยใช่ไหมไอ้บ่าวแอมา
นะ ใส่เลยนะครับ ใส่ตับที่เขาลวกไว้นะครับ
เออ
นะครับตกไปตรงรูปหั่นนะครับจ้างมันนะครับเดี๋ยวก่อนตกไปตรงรูปหั่นนะครับ เสียดายของนะครับต้นทุนมันแพงนะครับกระปุกแพง
อืม อันนี้ใส่ไปถ้วยอ้าวเออเออ
อร่อยมากนะฮะตับลวกเด้งๆเด้งๆอย่างเฮาเนี่ย
อืม ดีนะค่ะที่ตกแล้วมาใส่ในถ้วยเออ
ขวดกำเธอไปไหนนะฮะ ขวดเก่าเธอไปไหน
อืม
น้ำปลากะนะครับ หรือว่าอะไรอย่างนะฮะ
หมดขำบ้านเธอนั่นไม่ใช่กันเนาะเออ
นะครับ
มาใส่อย่างต่อ
ต่อไปนะครับผมเฮาก็ใส่ข้าวคั่วแอนนะครับถามว่าคั่วคนเดียวก็
อื ม
อย่างอี้บัดที่คั่วคนเดียวนะครับ ซื้อ โอ้ลายออกปาก
ข้าวสารข้าวนึ่งเฮาบะหมี่เออข้าวสารข้าวนึ่งเฮาบะหมี่นะคะ
นะฮะ ใส่นักๆนัวนักๆใส่น้อยๆบอกให้นัว
อ่า
เพราะว่าเมนูอีสานนี่จะต้องมีความนัวความข้นกระลักบักของตัวข้าวคั่วนะฮะนะคนเมืองนี่เอาไปข้าวคั่วไปอย่างกับเมนูนะครับ
อ่า ใช่ เออ
คนเมืองจะเอาข้าวคั่วไปเนี่ยเฉพาะตัวแกงหอยจูนะครับ กับตัวของ ห่อนึ่งไก่นะครับ
อ่า
เราจะมาเอาข้าวคั่วทำแบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับสำหรับคนเมืองนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะเสริมความเผ็ดความแซ่บด้วยพริกนะผมพริกจากประเทศเลบานอนนะฮะ
เออ ฮ่า
อันนี้ตำคนเดียวกาบ่ตำคนเดียวครับ ซื้อครับ <laughs>
<laughs>
นะครับ
เดี๋ยวดูแซ่บหอยโจกนะคะ
เฮาก็บอกฮู้ว่ามันเผ็ดนักเผ็ดน้อยนะครับพริกยี่ห้อนี้
จิม
ลิ้นเฮามันก็แตะมาได้นะ
จิม
จิ้มจิ้มนะ
<laughs> มาจิ้ม
โอ้เผ็ด
มาก
มากนะครับ
เออ
สมมุติว่าไอ้โจ๊กใส่ไปสัก2 ทัพพีกันแล้วกันนะครับผมเพื่อนนะฮะเกรงใจเฮาหน่อยนะครับ เกรงใจพยาธิในท้องมาหน่อยครับเลี้ยงมาเมินนะครับ
เกรงใจลิ้นในโชกหน่อยนะ
นะครับกลนไปละโอ้ยนะครับผม
มันแซ่บ
พยายาม
มันดูแซ่
เพื่อนๆพยายามดูว่ามันแซ่บนะครับพยายามดูว่ามันแซ่บ
บ มันแซ่บ
ดีครับทำอะไรกินครับนะครับ คุณบัตรคิงมานะฮะ
อ่าสวัสดีค่ะ
แปลงตับหวานนะครับ
เออ
จื่อมันตับหวาน
มันก็หวานสมชื่อของตับนั่นแหละ
แต่ไอ้โจ้ที่ทำหวานหวานเลยนะครับ
หวานนะคะเออ
นะครับใส่ใบผักชีใบเลื่อยนะครับ
อ่าฮะ
นะครับเริ่มจากเก่งพี่แอนนี่ก็คนอีสานมาดูเอานะครับ
เออ เขาอะโอ้ ละอ่อนน้อยที่บ้านก็ยังกินเผ็ดอย่างนี้เลย
มันต้องเกรงใจมันต้องรักษาสุขภาพตัวเก่าให้ไปกินดุเดือดจากอีสานพาสวบอย่างกับอันลีน่าจังมากับมาให้พี่แอนนะครับเดี๋ยวท้องมันจะพังนะครับ
เออ มาได้นะคะเออ แม่นค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้ปากกัน
ใส่ใบสะระแหน่นะครับเข้าไปนะครับ
อ่าสะระแหน่ปลูกเองเหรอ
สะระแหน่ปลูกเองแล้วเป็นด้วยนะครับ
สะระแหน่นะปลูกได้นะ
เชื่อนะ พี่แอนจิมดูครับไอ้เจ้าปากกาจิม จางเพชรก็เติมพริกเอาไปด้วยนะครับ
โอ้ยแม่ตัวโตก็ได้ เติมได้กะ
เติมได้ครับเติมได้เติมได้นะครับเดี๋ยวโจ๊กทักทายเพื่อนๆก่อนนะครับ เพราะนั้นว่าเห็นมะนาวแล้วน้ำลายไหลนะครับ เป็นสีมานะครับเอาหมดถุงเลย <laughs> เป็นสีเชียใส่หมดถุงแอน ใส่หน่อยก็ได้นะแต่จางเพชรจางเก็บกับใส่ด้วยนะ
จางเผ็ด
จางเพชรอาศัยเพชรนะครับเพื่อนๆตัวใจคนกินนะครับ
จางเผ็ดพี่โจ๊กตัดหวานหน่อย
นะโอใส่ไปแล้วโอ้โหตายแล้วนะครับ
โอ้ พี่โจ๊กทันเลิศ
ตายแล้วว้าวุ่นนั่นนะฮะ
พี่โจ๊กตัดหวานหน่อย
ตัดบานเนี่ยน้อยนะครับโอ้และอันนี้โอ้สมานะครับพอโกนกับมาทั่วนะครับผมพริก
เปรี้ยวโดด
นะครับ
วางยากันไปแล้วนี่นะคะ
นะฮะ
แซ่บแล้วคำนี้เนี่ยแซ่บแซ่บนะคะ
ใส่น้ำตาลเห็นหน่อยนะครับ นะฮะขออภัยนะครับมือที่ล้างแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจิ้มได้ก่อนพี่แอน
จิ้มเลยพี่โจ๊ก
เดี๋ยวขอโกนก่อน
จิ้มเลยอันนี้ใส่นี้เนาะ
นะครับ เดี๋ยวไอ้โจ๊กจะจิ้มให้เพื่อนๆดูนะครับไอ้โจ๊กจะจิ้มให้เพื่อนๆดูนะครับ
เอาพริกออก
มันกินเพชรมาได้ครับเพื่อนๆโอ้
เอาพริกออก
โหเผ็ดมากนะฮะโอ้นะฮะ โอ้ยอู้ต่อไปแล้วแอนจัดการกัน
เพื่อนๆดูไอ้โจ๊กใส่พริก เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะถ้าตุกเกาเป็นคนกินเผ็ดมาได้ สุดยอด เป็นไงพี่โจ๊ก
โอ้ เผ็ดมากโอ้ยนะฮะอันนี้ขนาดว่าแบบที่อีสานด้วยแอนโอ้ยมันเผ็ดคือมาแล้วครับเพื่อนๆครับหน้าหนาวเนาะคนทางภาคเหนือจะมีปัญหาคือปากมันแตกนะครับมันแตกโดยอากาศแห้งครับตอนนี้นะครับมันแสบหมดนะครับเพื่อน โอ้ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกคนจริงลุกหยาบหยาบโอ้ยนะฮะ
ถ้าพี่โจ๊กเสิร์ฟนี่เดี๋ยวจะไปตักอันจอผักกาดไปกิน
นะครับ ครับผม น้อง
ทำนี่มากินนะเดี๋ยวเอากินจอผักกาดไปกัน
น้องๆหนูๆที่ดูช่องนี้อยู่นะครับจะไปดีไซน์ไอ้โจ๊กนะครับผมขนาดเอามือแปดแปดแปดพริกออกแล้วนะครับผมมันยังเผ็ดนะเพื่อนๆโอ้ยนะฮะ
ตายละตายละ
แต่ละนะฮะเอาไว้นะครับผมอ่ะสมมุติว่ามันหน้าตาน่ากินนี่ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ
รสชาติอร่อย
รสชาติอร่อยนะครับโอ้ยอีสานพาสวบมาเห็นเราตอนนี้รับรองเลยนะครับผมว่ามีแบบว่าแอะ
แค่นี้คุณเพจ
เต้นี้ก่อเพชรนะครับผมโอ้ยมันแบบได้ครับโอ้เนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดแล้วนะครับผมนะฮะ อูไปกับเพชรไปนะครับปากกับบึนไปแล้วติดๆนะครับผม
เดี๋ยวจะซื้อจอผักกาดให้เพื่อนๆ
พี่แอนครับปากไอ้โจ๊กเหมือนกับคุณขวัญอุสามณี
<laughs>
โอ้ โอ้นะครับโยงมาหัวเราะช่องนี้นะครัวว้าวุ่นนะครับสวัสดีพี่น่านนะครับนะฮะโอ้ยนะครับเก็บไปซ่อนไกลๆพ้นมือเด็กก่อนครับอันนี้นะครับ โอ้ยนะครับ
อยากจะหัวเราะ
นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูมาขึ้นกำลังใจนะครับมาเยาะเย้ยมาถากถางนะครับสำหรับครอบครัวที่กินเผ็ดนักมาได้นะครับผมสำหรับไอ้โจ๊กกับพี่แอนนะครับผมพี่แอนก็กินเผ็ดได้แต่ไอ้โจ๊กกินเผ็ดนักก็ค่อยได้นะครับเพราะว่าเขาจะต้องใจลิ้นเขานี่หากินไปตลอดนะครับเขาเป็นนักชิมนะฮะ เขาไม่ใช่นักกินเผ็ด
นักชิมเลย
นะฮะนี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับคนทางภาคอีสานเห็นนี่ทำได้นะครับแต่ไอ้โจ๊กนี่แบบโอ้ทำได้เหมือนกันนะครับแต่กินไม่ได้นะครับมันเผ็ดนะฮะโอ้ยจะไปเห็นนะแต่ละคนนะครับคุณหม่ำเพชรไทยครับหม่ำจกมกเนี่ยนะครับผมน้องอีสานพาสวบคุณลีน่าจังนะครับผมอีโปงลางสะออนนะครับผมแต่ละคนที่เป็นยูทูบเบอร์ทำกับข้าวเนี่ย
ฮะ
โหกราบใจเลยครับแม่
จ้ะ
อู้ผิดอู้ถูกแม่สีว่าสงสารไอ้โจ๊กนะครับขอบคุณ ถ้าโยมสงสารไอ้โจ๊กนะครับก็โอนอยู่ทูมันนี่เหมือนกันนะครับโด่
นี ค่ะจอผักกาดตะกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้านี้กินมาได้ซดน้ำจอผักกาดฮ้อนๆเอาไปล้างน้ำ
ไอ้โจ๊กมีวิธีกินมันกินได้พี่แอน ถ้าเอาตับนี่มาจุ่มจุ่มน้ำนี่ <laughs> นะฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาตับนี่ไปล้างให้โจ๊กนะคะ
ครับอ่ะเอาก่อนอยู่กับเพื่อนๆมาพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆกับสมน้ำหน้าไอ้โจ๊กพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ
ม งมงมงตุ่มมงตุ่มมงตุ่มมงในสมน้ำหน้า
บอกมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุ่มมง
เดินแซ่
มงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุ่มมง ก็ขอขอบคุณนักๆนะครับขอบคุณแม่สี Channel นะครับขอบคุณพี่นานครนะครับขอบคุณพี่พิมพ์พาเพลินในเยอรมันนะครับผมนะครับพี่พิมพ์ที่โชคดีและที่บ่ายไม่โชคเพียรนะครับผม ขอบคุณน้องยงที่แชร์นะครับผม
ขอบคุณน้องยงนะคะขอบคุณน้องตาลค่ะ
ครับขอบคุณแม่ส
ขอบคุณีไอ้วินัยค่ะ
ครับขอบคุณตรงนี้ตัวนะครับน้องยงทูอีทนะครับพ่อนานนครนะครับบาวแอร์ตัวนะครับบาวแอร์นี่ฮันไอโจเพชรแล้วก็แบบหัวเราะเยาะมากเลยนะครับผมแล้วก็มา
แอนด้วยค่ะ เด็กน้อยมากนะคะ
ครับมาหาหงตัวนะครับ
สวัสดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมก่อนจากก่อนลากันไปต้องขอกราบอภัยนะครับ บางกรรมนะครับบางสิ่งบางอย่างที่อู้กันไปนี่มันอาจจะเป็นกรรมที่รุนแรงนะฮะ
ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าไอ้โจกับแอนนี่มันน่าจะอู้กันนี้ต้องขอกราบอภัยตัวนะครับไว้เจอกันใหม่ในรันเวย์หน้านะครับขอให้ทุกคนในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะฮะคิดหวังสิ่งใดแล้วเข้าใจทำเสียก่อนนะครับสิ้นปีแล้วกำลังจะมาถึงนะครับ
แม่นค่ะ
ทำวันนี้ทำให้ดีทำไวๆนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ในรันเวย์หน้านะครับผมสำหรับรันเวย์นี้
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เผ็ดจังเลยนะครับขอเชิญนะมาลำวงกันนะครับ
โอ้โอ้